สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโช คุณธรรม ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ทางญี่ปุ่นก็ยังผลิตอนิเมะออกมาอย่างคับคั่งเกินความจำเป็นอีกเช่นเคย ไม่กลัวงบบานเลยหรือไงนะไอ้พวกนี้ แต่ในนั้นก็ยังมีอนิเมะที่หลายคนรวมถึงผมสนใจอยู่หลายเรื่องเลย งั้นเรามาพูดถึงเลยดีกว่าว่าในปี สองพันยี่สิบห้า นี้จะมีเรื่องอะไรกันบ้าง อาจจะช้าไปสักหน่อยเพราะมีหลายช่องทำคอนเทนต์นี้ไปเยอะแล้ว ช่วยมาดูมาคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe กันด้วยนะครับ งั้นก็เชิญไปรับชมกันเลย มาเริ่มกันด้วยเรื่องนี้ที่เป็นกระแสกันเลยดีกว่ากับ Sakamoto Days อนิเมะโชเนนแนวนักฆ่าแอคชั่นคอมเมดี้ที่ดัดแปลงมาจากมังงะในชื่อเรื่องเดียวกัน ที่เป็นหนึ่งในเสาหลักของโชเนนจัมป์ในยุคปัจจุบันนี้ ผลิตอนิเมะโดยสตูดิโอ ที เอ็ม เอส Entertainment ช่วงที่ผมตามข่าวอนิเมะเรื่องนี้ตั้งแต่ปล่อยตัวอย่างก่อนฉายมา แฟนๆที่ตามมังงะก็ไม่ค่อยว้าวว้าวกันสักเท่าไหร่ เพราะฉากแอคชั่นดูจืดๆเหลือเกิน ถึงผมจะยังไม่เคยอ่านมังงะเรื่องนี้จริงๆจังๆสักที แต่ก็พอรู้เนื้อเรื่องอยู่บ้าง และแอบสนใจเรื่องนี้อยู่ก่อนแล้ว เลยทำเอาแอบกังวลเลยว่า เฮ้ย มันจะไปรอดหรอวะ แต่พอฉายเท่านั้นแหละ เห็นหลายคนบอกว่า เฮ้ย มันดีเลยนี่หว่า บางคนก็บอกว่าฉากแอคชั่นดูอัปเกรดขึ้นจากตัวอย่างที่ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้อีก แต่ก็มีปรับรายละเอียดให้เข้ากับงานภาพอนิเมะและตัดฟิลเลอร์จากมังงะที่ไม่จำเป็น เพื่อให้เนื้อเรื่องมีความกระชับมากขึ้นอีก ก็ไม่รู้หรอกว่าอนิเมะ Sakamoto Days มันจะยังคงคุณภาพไปรอดจนจบซีซั่นหนึ่งเลยไหม แต่มันก็ทำให้ผมที่สนใจเรื่องนี้อยู่แล้วยิ่งน่าสนใจมากขึ้นไปอีก อยากรู้เลยว่าอดีตนักฆ่าอย่างสกามโตทาโร่มันจะเก่งเทพขนาดไหนถึงทำให้พวกนักฆ่าตัวประกอบตัวประกอบรู้สึก fail ได้ขนาดนี้ มีสาวนักฆ่าทรงผมฮิเมะคัตที่ผมถูกสเปคนิดๆด้วย ชื่อโอซารังิใช่ไหม เห็นว่า character คล้ายๆคุณยอ และมันไม่ใช่แนวนักฆ่าดัดๆทั่วไปด้วย มันมีอะไรมากกว่านี้อีกนอกจากความตลกโปกฮาบวกแอคชั่นมันๆแถมมีพากย์ไทยมาพร้อมกับญี่ปุ่นอีก แต่ผมขอดองไว้ก่อนแล้วกัน รอให้เรื่องนี้มีตอนเยอะๆ ให้จบซีซั่นหนึ่งก่อน แล้วค่อยหาเวลามาดู ยิ่งทะลึ่งประกาศ part สองตั้งแต่เริ่มฉาย เตรียมฉายช่วงกลางปีอีกสงสัยคงจะต้องดองยาวๆ ส่วนใครที่สนใจและอยากดูอนิเมะ Sakamoto Days ก็ไปหาดูกันได้ในแอปสตรีมมิ่ง Netflix ที่เดียวนะครับ มาต่อกันเรื่องถัดไปกับ farmagia หรือ farmagia ก็ไม่รู้ อนิเมะแนวโลกแฟนตาซีผจญภัยฟาร์ม monster มาสู้กัน ดัดแปลงมาจากเกมในชื่อเรื่องเดียวกัน คราวนี้เป็นอนิเมะที่ดัดแปลงมาจากเกมนะครับ ไม่รู้ว่ามีใครรู้จักไหม ผมก็ยังไม่เคยเล่นเกมนี้เหมือนกัน เปิดในไทยหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่เรื่องนี้ผมแอบสนใจเป็นพิเศษ เพราะดูดีไซน์ตัวละครเรื่องนี้สิครับทายกันซิว่ามันเหมือนเรื่องอะไร ติ๊กตักติ๊กตั ติ๊กตอกใช่แล้วครับ เหมือน Fairy Tail เด๊ะๆเลย ก็คนออกแบบดีไซน์ตัวละครทั้งในเกมและอนิเมะ ก็คือคุณฮิโร่มาชิมะ ผู้เขียนมังงะ Rave Master Fairy Tail และก็ Edens Zero นั่นเอง มาดีไซน์ตัวละครให้กับทางเกมเลยทำให้ผมรู้สึกอยากจะลองดูเรื่องนี้ทันที มีตัวละครหลักที่เป็นสาวแว่นซะด้วยอย่างชอบเลย ตอนนี้ก็ฉายไปแล้วนะ หาดูกันได้ใน YouTube ช่อง Ani-One Thailand แต่ผมอดทนดองไว้รอดูพากย์ไทยดีกว่า เห็นว่ามีดีลิงผู้ถือลิขสิทธิ์ประกาศพากย์ไทยแล้วด้วย พร้อมกับ Doctor Stone ซีซั่นสี่กับอีก สอง เรื่อง ลืมบอกไปสตูดิโอที่ทำอนิเมะ farmagia ก็คือสตูดิโอไบทีมงานอนิเมะก็เคยทำ Fairy Tail มาก่อนแล้วด้วย เพราะงั้นกลิ่นอาย Fairy Tail มาเต็มแน่นอน ใครที่ดูแล้วมาคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ว่าให้อารมณ์ดูสนุกเหมือน Fairy Tail หรือเปล่า ถัดมากับโทเกนอันกิสงครามเลือดอสูรอนิเมะโชเนนแนวแอคชั่นเลือดสาดสงครามระหว่างกลุ่มสองกลุ่ม ดัดแปลงจากมังงะในชื่อเรื่องเดียวกัน ผลิตอนิเมะโดยสตูดิโอฮิบาริ จะว่าผมสนใจเรื่องนี้ก็ว่าได้มั้งเพราะเนื้อเรื่องมันจะเป็นเกี่ยวกับนิทานพื้นบ้านของญี่ปุ่นอย่างโมโมทาโร่
ไม่ใช่โมโมทาโร่ตัวนี้นะ
ที่เป็นการปะทะห้ามหันกันระหว่างลูกหลานโมโมทาโร่กับยักษ์โอนิ โดยตัวเอกจะเป็นกลุ่มลูกหลานของยักษ์โอนินี่แหละ ที่ใช้เลือดในการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์ และตัวร้ายจะเป็นพวกลูกหลานโมโมทาโร่ที่จะคอยกำจัดพวกยักษ์โอนิให้หายไปจากโลก
เป็นไงล่ะครับ ชักน่าสนใจใช่ไหมล่ะ
ปกติบทนี้ควรจะสลับกัน แต่ถ้าไม่สลับกันก็ไม่เฟี้ยนะสิ แต่ดูทรงแล้วคงไม่มีฝ่ายไหนดีชั่วก็น่าจะเทาๆกันหมดนั่นแหละ ถึงแม้จะไม่รู้ว่าไงถึงเอาธีมโมโมทาโร่มาเล่นแนวนี้กันนะ แต่ก็แอบเจ๋งเป้งอยู่มั้ง และพอค้นข้อมูลไปเรื่อยๆ ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะเน้นขายตัวละครชายเป็นหลักนะครับ
มีแต่ไอ้พวกหน้าหล่อทั้งนั้น เอาใจสาววายเป็นพิเศษเลย แล้วจะเอาตัวละครสาวน่ารักน่ารักมาประดับไว้ทำไมเนี่ย
ทำเอาความน่าสนใจเรื่องนี้ลดน้อยลงไปนิดนึงเลย แต่ถ้าฉายแอคชั่นต่อสู้ทำออกมาสนุกเร้าใจแล้วก็ดีไปอย่าง ดูจากตัวอย่างอนิเมะที่ปล่อยออกมาแล้วฉากสู้ก็มันสะใจใช้ได้นะ ตอนนี้ตัวอนิเมะยังไม่ฉายนะครับ มันจะมาตอนเดือนกรกฎาคมช่วงซีซั่นซัมเมอร์นี่แหละ
ชายฉกรรจ์ที่ไหนรอดูแอคชั่นมันมาหรือสาววายที่ไหนรอดูเหล่าหนุ่มหล่อบาดใจแล้วแล้วก็เชิญรอชมกันได้เลย ช่องทางการฉายตอนนี้ยังไม่ประกาศ
แต่เดาว่าหนึ่งในนั้นน่าจะมี YouTube ช่อง Is Anime ที่เป็นคนปล่อยตัวอย่างโทเกนอันกิเรื่องนี้นะ มาต่อกับ ishura ซีซั่นสองภาคต่อของอนิเมะแนวแอคชั่นดาร์กแฟนตาซีที่รวมพลเหล่ายอดคนมาต่อสู้กัน ไม่ว่าจะเป็นคนจากต่างโลกผู้มีพลังวิเศษอมนุษย์ monster หรือแม้แต่สัตว์ในตำนานอะไร blah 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 แม่งยำรวมมิตรกันหมด ดัดแปลงมาจากมังงะในชื่อเรื่องเดียวกัน ผลิตอนิเมะโดยสตูดิโอพาซิโอเน่ที่ดูทุ่มทุนกับเรื่องนี้เหลือเกิน ผมติดตามมาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งแล้ว ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ อืม แอบมีของอยู่เหมือนกันนะ และไม่นึกเลยว่ากูจะยังรอติดตามเรื่องนี้มาจนถึงซีซั่นสองนี้ได้ ishura จะไม่มีตัวเอกหรือตัวดำเนินเรื่องแบบตายตัว ทุกตัวละครจะเป็นตัวเด่นกันหมด
การดำเนินเรื่องจะค่อยๆเล่าเรื่องของตัวละครเด่นๆในแต่ละตอนนั้นๆ ก่อนที่จะไปซัดกันในศึกการประลองต่อหน้าพระพักตร์องค์จักรพรรดิอะไรสักอย่างนี่แหละ
เพื่อเฟ้นหาผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดที่จะกลายเป็นผู้กล้าหรือผู้กอบกู้
อะไรสักอย่างเอาจริงๆก็ยังงงเลยว่าตกลงเนื้อเรื่องเป็นมายังไงกันแน่ฟะมีราชาปีศาจแต่โดนผู้กล้าสังหารไปและผู้กล้าที่ว่าก็หายสาบสูญหลังจากนั้นก็เกิดเรื่องบ้าหาเหวอะไรก็ไม่รู้
ทั้งเรื่องการเมืองเอ่ยความขัดแย้งจนเกิดสงครามเอ่ย
สารพัดสารเพไปหมดแต่ที่ยังตามดูอยู่ได้เนี่ย
ก็เพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งไม่กี่เรื่องที่มาแนวไม่มีตัวเอกทุกคนเป็นตัวเด่นกันหมด ซึ่งมันเป็นอะไรที่ผมอยาก
หามาดูมาตั้งนานละ
ทุกตัวละครมีจุดเด่นและที่มาเป็นของตัวเอง ไม่มีใครเด่นเกินใคร และต้องมารอลุ้นว่า
จะมีใครเดสมอลเล่บ้างหรือจะอยู่รอดจนจบเรื่องเลยไหมก็เป็นอะไรที่ดูรู้ระทึกดีแถมงานภาพโดยเฉพาะฉากต่อสู้เนี่ยโคตรโอเวอร์ผลาญชีวิตเลยถึงจะไม่เวอร์เท่าของจูจุสึไคเซนหรือคิเมซุโนะยายบะก็เถอะใครที่อยากหามาดูซีซั่นสองนี้เพิ่งฉายไปสักพักละครับผมลองไปชมแล้วก็ยังถือว่าอีหยังวะแต่ก็สนุก enjoy อยู่
ดูได้ในแอปสตรีมมิ่ง Disney Plus เลย
ที่คนไม่ค่อยรู้จักก็เพราะฉายในแอปนี้นี่แหละเลยไม่ mass สักทีแต่คิดอีกแง่หนึ่งก็คงดีแล้วมั้งที่ไม่ mass
เรื่องถัดมา Cardfight Vanguard Device ภาค Deluxe Original อนิเมะการ์ดเกมชื่อดังของค่ายบูชิโรสที่สำหรับจักรวาลภาค D ก็เดินทางมาถึงซีซั่นแปดแล้วนะครับ
แต่ถ้านับไตรภาคอื่นในแฟรนไชส์เดียวกันไปด้วย
ไม่รู้ว่าทำออกมาเป็นเรื่องเป็นซีซั่นที่เท่าไหร่ละ ตัวอนิเมะจะยังคงอำนวยการสร้างโดยสตูดิโอ Kinema Citrus เช่นเดิม เนื้อเรื่องต่อจาก Device ซีซั่นสองเลยครับ แต่ไม่รู้ว่า time skip ไปนานเท่าไหร่แล้ว น่าจะเกือบหนึ่งปีได้มั้ง โดยในซีซั่นนี้จะเป็นการกลับมาของเหล่าตัวละครที่พวกเราคิดถึงจากภาค Overdress และ Real Dress ทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นเมกุมิที่ดูสาวขึ้น ปัจจุบันทำหน้าที่เป็นหัวหน้าทีม Blackout ท่านมิเล่สมาที่ยังคง
น่ารักเหมือนเดิม
ไร้กาปากแซบที่ตอนนี้ดูสุภาพชนขึ้น และก็การกลับมาของ fighter ในตำนานอย่างฮาซามะมิจิรุที่ test เตียนมาตั้ง สาม ซีซั่น ในที่สุดพี่แกก็ลาวงการอีกครั้งสักทีสมทบกับตัวละครหลักจากภาค Device สองซีซั่นแรก ทั้งอากินะรุ่นพี่นาโอเซนไปซูโอโคออน และก็เอริกิเจงร่วมด้วยตัวละครใหม่อีก สองคนคาเกสึและซูซูเนะมาประชันการ์ดไฟกันในการแข่ง Deluxe ครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
ก็ไม่รู้
ใครกันแน่ที่จะขึ้นไปเป็นจุดสูงสุดของ Vanguard Fighter ติดตามกันได้ใน Cardfight Vanguard Device Deluxe ทางช่อง YouTube Cardfight Vanguard Official เพิ่งฉายไปแค่ไม่กี่ตอนเอง
ไปหาดูกันได้
ไอ้ภาค Device เนี่ย ผมเคยกะจะทำคลิปพูดถึง
ภาคนี้มาหลายรอบแล้ว
พอเนื้อถือว่าเจ๋งเลยฮะ น่าจะดีที่สุดในไตรภาคดีละ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทำลงช่องสักที ในคลิปนี้ก็ได้พูดถึงเรื่องนี้สักที
ขอบอกตามตรงเลยว่า Vanguard ภาคนี้
เอริกาเจนเนอร์และครับแนวเซนไปกับมิเลซามาด้วย
แค่นั้นแหละครับ
ถ้าสาวกิวจะเหนื่อยขนาดนี้ขอไปขยี้บอสเองได้ไหมคะ ชื่อเรื่องอย่างกวนอนิเมะแนวโลกแฟนตาซี ว่าด้วยเรื่องตัวเอกเป็นพนักงานสาวของกิลด์นักผจญภัย ที่เหนื่อยกับงานล่วงเวลาเหลือเกินเพราะพ่อนักผจญภัยแม่งตบบอสไม่ได้สักทีเลยขออาสาจะไปตบบอสเองดีกว่า ได้เหรอวะ ดัดแปลงมาจาก light novel ในชื่อเรื่องเดียวกันผลิตอนิเมะโดยสตูดิโอ CloverWorks ความน่าสนใจก็อยู่ที่ตรงนี้เนี่ยแหละครับ หาได้ยากเลยที่ CloverWorks จะทำอนิเมะแนวนี้ ปกติสตูดิโอนี้จะทำแต่อนิเมะแนวโรแมนติกบ้าง slow life บ้าง แนวโชเนนบ้าง ไม่ค่อยจะเห็นมาทำแนวต่างโลกแฟนตาซี ที่เดี๋ยวนี้แม่งเก่งกาจมากสักเท่าไหร่เลย เหมือนอยากมาลองทำแนวพิมพ์นิยมทั่วไปบ้าง งานภาพและการดำเนินเรื่องของสาวกิลเรื่องนี้ ก็ถือว่ามาตรฐานดีในสายอนิเมะแฟนตาซีนะ คือตัวเอกโชว์เทพตบบอสและอะไรหลายอย่างที่เห็นได้ทั่วไปเลยในสายนี้ แต่มีจุดเด่นที่เป็นจุดขายของเรื่องนี้เลยคืออารีนาโคเวอร์จัง พนักงานสาวกิลที่มีทั้งความน่ารัก และก็ความปั่นไปในตัว บวกกับความเทพที่โคตร โอ พี มากๆ จนไม่น่าจะมาเป็นพนักงานสาวกิลได้เลย ไปเป็นนักผจญภัยกับเขาด้วยดีกว่าไหมเนี่ย แต่คุณนายก็มีปมเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่นะ และชื่อของเธออารีนาโคเวอร์ดันไปเหมือนกับสตูดิโอ CloverWorks ที่ทำเรื่องนี้อีก ไม่รู้บังเอิญหรือเปล่า มารอดูกันว่าอารีนาจัง
จะยังคงเลือกเป็นสาวกิลทั้งอย่างนี้ หรือจะไปเป็นนักผจญภัยดีนะ
หรือจะควบสองอาชีพนี้ไปในตัวเลย ก็ไปติดตามกันได้ใน
ช่องทางสตรีมมิ่งแอป Bilibili และแอป Laftel กันนะครับ
ผมลองไปดูแล้วถึงเนื้อเรื่องจะ basic แต่ก็ปั่นดี ได้เห็นมุมมองการทำงานของพนักงานสาวกิลด้วย
ว่าต้องเจอเรื่องวุ่นวายสารพัดอะไรบ้าง
ทั้งเจอกับพวกนักผจญภัยนิสัยแย่และต้องมาทำงานล่วงเวลาอีก อดพักงานไปเที่ยวด้วยไม่แปลกที่อารีนาจังมาระบายเรื่องนี้ด้วยการไปกระทืบพวกบอสซะเองเลยได้เหรอวะ และที่สำคัญอารีนาเจนเน่และเคียบเรื่องถัดมาจากสตูดิโอเดียวกันเลยกับดอกรักผลิบานที่กลางใจ อนิเมะแนวโรแมนติกของเหล่าวัยวาวุ่นหนุ่มสาว ที่อยู่คนละโรงเรียนกันดัดแปลงมาจากมังงะในชื่อเรื่องเดียวกัน ผลิตอนิเมะโดย CloverWorks ที่พูดถึงไปเมื่อตะกี้ นี่อาจจะเป็นม้ามืดประจำปี สองพันยี่สิบห้า นี้ก็ว่าได้สำหรับอนิเมะสายโรแมนติกอะนะ ตอนนี้ยังไม่ได้ฉายแต่พอได้ดูตัวอย่างของอนิเมะเรื่องนี้แล้ว เรียกได้ว่างานภาพโคตรสวยจัดๆเลย
ระดับเดียวกับโฮริมิยะกับ Spy Family หรืออาจจะงามกว่าก็ไม่รู้
ไอลิงทาโร่ก็หล่อท่าปัดผงลงมานะ และเขาลูโกะจังก็น่ารัก นุ่มฟูและน่าทนุถนอมมากๆเลย เคยลองอ่านเวอร์ชันมังงะมาแล้วตั้ง หกเจ็ด เล่ม ยืมมาจากลูกพี่ลูกน้องอ่ะนะ แต่ก็คืนเขาไปแล้วต้องขอบคุณพี่เขาด้วย เนื้อเรื่องถือได้ว่าดีเลยนะ ครบรสด้วยเต็มไปด้วยมิตรภาพอันแน่นแฟ้นของเพื่อนฝูง และความรักของคนหนุ่มสาวที่ช่วยฮิวใจได้ดีเลย เนื้อเรื่องคร่าวๆก็จะเกี่ยวกับลิงทาโร่กับเขาลูโกะจังสองพระนาง
ที่อยู่คนละโรงเรียน ผมลิขิตบันดาลชับพาให้พวกเขาได้มาพบกัน
นับแต่นั้นทั้งสองก็ได้นัดเจอกันโดยไม่ให้ทางโรงเรียนรู้ เพราะดูเหมือนว่าโรงเรียนของทั้งสองฝ่ายจะไม่ค่อยถูกกัน มีแต่เพื่อนสนิทของคู่พระนางเท่านั้นที่รู้
เลยช่วยกันปกปิดเรื่องนี้และไปเที่ยวหรรษาสังสรรค์ด้วยกันตามประสาเพื่อนฝูง
และความสัมพันธ์ของคู่พระนางรวมถึงหนึ่งในเพื่อนสนิทของทั้งสองฝ่ายที่ดูเหมือนจะมี something กันไปอีกคู่
จะพัฒนาไปถึงขั้นไหน
รับรองหวานตัดขาแน่ ยังไม่ประกาศวันฉายว่าจะมาในซีซั่นไหน
แต่น่าจะภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้แน่ ถ้าไม่เลื่อนไปปีหน้านะ รอดูกันได้เลยกับความน่ารักของคาโอรุโกะจัง
เห็นว่ามีสาวแว่นในเรื่องนี้ด้วยยิ่งเพิ่มความอยากดูเข้าไปใหญ่
เรื่องต่อไป เรดเรนเจอร์ ผจญภัยในต่างโลก
อนิเมะต่างโลกแนวล้อเลียนซูเปอร์เซนไตและโทคุซัตสึเรื่องอื่นๆดัดแปลงมาจากมังงะในชื่อเรื่องเดียวกันผลิตอนิเมะโดยสตูดิโอเซตไลท์
ทำเอาแฟนอนิเมะและก็แฟนโทคุฮือฮากันไม่น้อยกับไอ้เจ้าอนิเมะบ้านี่
ผมยังไม่เคยดูหรอกแต่ไปส่องตามโพสต์
เห็นคนเขาบอกว่าเนื้อเรื่องมัน basic เส้นตรงไม่มีหักมุมเลยนะ เป็นแนวแฟนตาซีต่างโลกปราบมอนทั่วไปเลย
แต่ที่มันแปลกจนเป็นกระแสเนี่ยเพราะพล็อตเรื่องนี่แหละ
คือจับเอานักสู้สีแดงของขบวนการห้าสี
แต่ไม่เกี่ยวกับซุปเปอร์เซนไตนะมาประจนภัยที่ต่างโลกตามชื่อเรื่องเลยปราบ monster ด้วยวิถีแบบห้าสีคือใช้ของเล่นแปลงร่างต่อสู้
ประกาศสัปดาปล่อยไม้ตายบวกผู้ชื่อท่าไปด้วย และ summon หุ่นยักษ์มาตบพวก monster
คือแม่งเอาจุดเด่นของเซนไตกับโทคุซัตสึเรื่องอื่น มาล้อเลียนได้ถึงไส้ถึงขิงเอาฮาล้วนๆชัดๆ
เหมือนเป็น what if ว่าถ้าเอานักสู้ห้าสีหรือพวกโทคุฮีโร่มาเกิดใหม่หรือถูกวาร์ปมาที่ต่างโลกอาการจะเป็นยังไง
รวมถึง reaction ของคนในโลกนั้นด้วย
ว่ารู้สึกยังไงกับไอตัวบ้าที่ไหนก็ไม่รู้ที่มาพูดชื่อตัวเองประกาศสักดา
และตบ monster ด้วยวิถีสไตล์หนังแปลงร่าง การดำเนินเรื่องอย่างที่บอกไปครับ คือเน้นเส้นตรง เน้นออกประจนภัยด้วยพลังมิตรภาพ ล้อเลียนโทคุแบบตลกโปกฮาล้วนๆ บวกมี service ด้วยทำเอาผมอยากหามาดูเลยว่ามันจะกาวขนาดไหนวะ และผสมผสานระหว่างโทคุกับต่างโลกได้ best match ขนาดไหน แต่ดูเหมือนว่าช่องทางการรับชมในตอนนี้จะมีแค่ในแอปสตรีมมิ่ง Crunchyroll นะครับ เป็นแอปที่คนไทยหลายๆ คนไม่ค่อยถูกชะตาเลย
จะว่าไปเห็นว่า Maximum Kizuna Kaiser
หุ่นรบสุดเท่ของขบวนการประจำอนิเมะเรื่องนี้อย่างคิซึนะไฟ
เตรียมทำออกมาเป็นของเล่นขายในเร็วๆนี้ด้วยนะ Witch Watch อนิเมะแนวโรแมนติกคอมเมดี้
Best match กับธีมแฟนตาซีนิดๆกูว่าไม่นิดอะดัดแปลงมาจากมังงะในชื่อเรื่องเดียวกันผลิตอนิเมะโดย
ไบบูลี่แอนิเมชั่นสตูดิโอ
เนื้อเรื่องมันก็จะเกี่ยวกับพระเอกที่เป็นเด็กม.ปลายผู้มีพลังของยักษ์หรือเป็นยักษ์นั่นแหละ ที่ต้องมาดูแลคุ้มกันนางเอกที่เป็นเพื่อนสมัยเด็กและเป็นแม่มดฝึกหัด แต่ตัวว่าไม่ใช่แค่คุ้มกันอย่างเดียวต้องห้ามปรามด้วยล่ะ เพราะไม่รู้ว่ายายซุ่มซ่าสุดน่ารักนี่ จะใช้เวทมนต์ทำเรื่องสุดพิสดารวายป่วนแบบไหนอีกบ้าง ก็ประมาณนี้แหละครับ ผมเคยรออ่านมังงะในมังงะพลัสมาแล้ว เรียกได้ว่าโคตรฮาชิบหายวายวอดเลยไอโมริฮิโตะพระเอกเราถึงจะหน้าตายตลอดทั้งเรื่องอย่างนี้ แต่ลึกๆก็ปล่อยเหตุกับความซุ่มซ่ามของแม่มดน้อยจอมบื้อนี่อยู่ตลอดเลย และก็แอบชอบด้วย ส่วนยายนิโกะจังนางเอกเรา ถึงจะซุ่มซ่ามบอมบอนอย่างนี้ แต่ก็
ซุ่มซ่ามจริงๆนั่นแหละอย่างที่บอกเลย
แต่ดูเหมือนว่าก็แอบชอบไอ้เจ้าโมริฮิโตะเหมือนกัน
เออเออหวานกันเข้าไปแต่แทนที่จะหวานเนี่ยออกไปทางกาวซะมากกว่านี่แหละครับน่าจะจุดขายของเรื่องนี้เลย
วายป่วนยังไงให้ฮาหลุดโลก สมแล้วที่ผู้เขียนมังงะเป็นคนเดียวกับที่เขียนสเก็ตดัส
จะกาวให้ได้เท่ารุ่นพี่ไหมแล้วเรื่องราวจะเป็นไงต่อไป
โมริฮิโตะจะปกป้องนิโกจันจากหายนะที่เจ้าตัวก่อวินาศสันตโลเอาไว้ได้หรือไม่ ติดตามได้ในเมษาซีซั่นสปริง สองพันยี่สิบห้า นี้ ยังไม่ทราบช่องทางการรับชมแต่คิดว่าในไทยคงได้ดูแน่ล่ะมั้ง
อ่านมังงะไปแค่ตอนเดียวเองไม่รู้ว่าจะมีตัวละครอะไรบ้างนอกจากพระเอกนางเอกและก็พ่อพระเอกตัวชงที่จะมาสร้างสีสันความวายป่วนนี้อีกนะไว้คราวหลังไปอ่านมังงะตอนต่อบ้างดีกว่า
รัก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 เธอหมดหัวใจจากแฟนสาวหนึ่งร้อยคนซีซั่นที่สองอนิเมะฮาเร็มแนวโรแมนติกคอมเมดี้สุดกาวดัดแปลงมาจากมังงะในชื่อเรื่องเดียวกันผลิตอนิเมะโดยไบบูรี่แอนิเมชั่นสตูดิโอ
ค่ายเดียวกับ witch watch นี่แหละครับแนว rom-com สุดกาวเหมือนกันด้วยแต่เรื่องนี้ไปสุดกว่า
การกลับมาอีกครั้งของเจ้าหนุ่มไอโจเรนทาโร่เจ้าพ่อเรื่องความรักกับแฟนสาวหกคนในการตามหาเหล่าเนื้อคู่ที่เหลือตั้งเก้าสิบสี่คนให้มาเป็นแฟนให้ได้
ไม่งั้นได้เดสมอลเล่กันหมด
ในซีซั่นสองนี้
หาแฟนแค่อีกสี่คนก็พอเพราะมีแค่สิบสองตอนเนื้อหาไม่พอฉายได้มาสักพักแล้วหาดูกันได้ใน YouTube Muse Thailand และแอป Streaming Bilibili ติดตามมาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งละ
ซีซั่นนี้ก็ยังคงความกาวแบบสุดๆเหมือนเคย
กาวขนาดไหนกาวระดับที่ว่าเป็นน้องๆกินธรรมะได้เลย
ถือได้ว่าเป็นอนิเมะฮาเร็มที่กาวที่สุดหวานที่สุดและเนื้อหากินใจที่สุดอีกเรื่องเลย
ไอเรทาโร่แม่งก็รู้ใจเหล่าแฟนสาวได้ดีเหลือเกิน
ไม่ว่าเจออุปสรรคอะไรก็พร้อมทำทุกอย่างเพื่อพวกเธอเป็นพระเอกฮาเร็มดีเด่น perfect man ในอุดมคติจริงๆเหล่าแฟนสาวของเรทาโร่ต่างก็สวยๆน่ารักทั้งนั้น
ชิซุกะจังน่ารักครับนาโนซังสวยมากครับส่วนมามิฮาฮาริก็กาวครับ
ฮาสุดทำว่าผมขำไปด้วยกลัวเจ๊แกไปด้วยเลย
มาอย่างหงไปอย่างของเหลวเลยจริงๆ
เรื่องสุดท้ายแต่ก็ยังไม่ท้ายสุดนะนะกับ Mobile Suit Gundam GQuuuuuuX อนิเมะซีรีส์เรื่องใหม่จากแฟรนไชส์แม่หุ่นสุดโด่งดังอย่างกันดั้มที่กลับมาอีกครั้งในชื่อซีรีส์ใหม่ที่
นอกจากชื่อจะอ่านยากแล้ว
ดีไซน์กันดั้มตัวเอกหลักก็ประหลาดสุดๆ โดยเป็นการจับมือร่วมงานกันระหว่างสตูดิโอซันไลท์ผู้ทำอนิเมะกันดั้มมาหลายภาค กับสตูดิโอคาร่าที่เคยทำอีวาแกเลียนในการทำอนิเมะบวกดีไซน์ตัวละครและกันดั้มสุดประหลาดตัวนี้ ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมไอ้กันดั้ม GQuuuuuuX เนี่ยดีไซน์ถึงเหมือนอีวานขนาดนี้ก็เพราะว่าคนดีไซน์ก็ทีมงานที่ทำเมะอีวานนั่นแหละครับแม้หน้าตาจะแปลกพิสดารไม่เหมือนกันดั้มทั่วไปบ้างแต่ดูแล้วก็มีความเท่มีเอกลักษณ์ดีนะถึงแม้จะขัดใจไอ้ตรงเท้านั่นก็เถอะตัวละครหลักในเรื่องก็น่าสนใจไม่แพ้กัน
คราวนี้ตัวเอกยังเป็นผู้หญิงเหมือนภาคแม่มดภาคที่แล้วเลย ชื่อน้องมาชูอะไรสักอย่างนี่แหละเพิ่งมาไม่นานก็กลายเป็นมีมซะละตัวละครที่ถูกสนใจมากที่สุดก็คือเนียน หลายคนต่างตั้งข้อสงสัยว่าคุณนางเป็นตัวละครสัญชาติไทยหรือคนไทยหรือเปล่า และโคโลนีที่คุณนางอยู่ก็ดูเหมือนประเทศไทยอีกด้วย ถ้าเหล่าแฟนชาวไทยอยากรู้ก็ก็คงต้องรอติดตามกันในช่วงเดือนเมษายนนี้แหละครับในรูปแบบตัวอนิเมะซีรีส์แต่ก็มีฉายตอนแรกในรูปแบบของหนังโรงในโรงภาพยนตร์ด้วยเหมือนกัน ที่ไทยก็นำเข้ามาฉายแล้วด้วย ดูท่าซันไลท์จะลงทุนกับกันดั้มภาคนี้หนักพอควรเลย เร่งจับมือกับสตูดิโอที่ทำอีวานขนาดนี้ หรือบอกไปอีกอย่างหนึ่งไอ้เจ้าคุณผู้กำกับอันโนะผู้กำกับที่ทำหนังตระกูลชินยูนิเวิร์สก็มามีส่วนร่วมด้วยนะ ถึงจะไม่มากก็เถอะ ก็เท่ากับว่า GQuuuuuuX ก็เปรียบเป็นชินกันดั้มดีๆนี่เอง ผมก็อยากดูนะ แต่ขอดองไว้อีกเรื่องดีกว่ายังมีกันดั้มอีกหลายเรื่องเลยที่อยากดูให้จบ GQuuuuuuX จ๋าเอาไว้ทีหลังนะ ต่อไปนี้จะเป็นเหล่าอนิเมะที่ผมสนใจเป็นลำดับรองๆนะครับ เลยสรุปแบบเร็วๆเลยดีกว่า ได้แก่บริษัทนี้มีความรักอนิเมะแนวโรแมนติกคอมเมดี้ในวัยทำงาน ดัดแปลงจากมังงะชื่อเรื่องเดียวกัน ผลิตอนิเมะโดยสตูดิโอเบลดสงสัยคนที่ดูเรื่องนี้คงจะเป็นคุณทาจิบาน่าแหละ หาชมได้ใน YouTube Animone's Thailand และ Streaming Bilibili ที่ผมสนใจก็ไม่มีอะไรมาก เพราะว่าสาวแว่นเรื่องนี้ดูน่ารักดีครับ แล้วก็เคยเห็นมังงะเรื่องนี้ผ่านตาใน Facebook อยู่บ้าง ได้ข่าวว่ามังงะจบไปแล้วใช่ไหมเนี่ย ก็เป็นแนวคู่พระนางเป็นพนักงานออฟฟิศที่รักกัน และปกปิดบริษัทไม่ให้รู้ว่าพวกเขาคบกันน่ะนะ ผมรอไปดูแล้วนะตอนที่หนึ่งเนี่ยถือได้ว่าหวานกันชิบหาย หวานจนน่าอิจฉาเหม็นความรักไปเลยไอ้คู่พระนางเนี่ยแถมขึ้นเตียงกันอย่างเมามันอีก แต่ไม่ใช่แนวเฮนไตนะครับ เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี ขอต้อนรับสู่ญี่ปุ่นนะจ๊ะคุณเอลอนิเมะแนวต่างโลก reverse หรือคนจากต่างโลกมาวาร์ปที่โลกเรานี่แหละ ดัดแปลงจาก light novel ชื่อเรื่องเดียวกัน ผลิตอนิเมะโดย Studio Zero G ก็เป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้ชิลๆสบายๆ ที่พระเอกหนุ่มได้พาแฟนสาวเอลฟ์จากต่างโลกมาเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะนะ แต่เป็นแบบไม่ได้ตั้งใจสรุปเรื่องราวจะเป็นยังไงก็ไปหาดูกันได้ไงแอปสตรีมมิ่ง Bilibili ผมก็ยังไม่ได้ดูเรื่องนี้หรอก แต่เห็นความน่ารักของคุณเอลฟ์สาว สุดแสนจะน่ารักขนาดนี้แล้ว ก็ทำเอาอยากลองหามาดูอยู่เหมือนกันหยุดถอดเถอะครับ คุณทากามิเนะเออเสียงตูเป็นอะไรเนี่ยอนิเมะแนว service จัดๆบวกโรแมนติกคอมเมดี้ในรั้วโรงเรียน และมีความแฟนตาซีนิดๆหน่อยๆเพราะนางเอกมีพลังพิเศษ ดัดแปลงจากมังงะในชื่อเรื่องเดียวกันผลิตอนิเมะโดยสตูดิโอไลเดนฟิล์มเตรียมฉายในเดือนเมษาซีซั่นสปริงนี้ มีสองเวอร์ชันด้วยนะ ทั้งเวอร์ชันเซนเซอร์และก็ uncen เพราะว่าเรื่องนี้มันเน้น service จัดๆเคยลองอ่านมังงะตอนแรกมาแล้ว ก็ถือว่า อืม ใช้ได้แซ่เวลาด้วยการถอดงั้นเหรอ และที่สำคัญนางเอกของเรื่องอย่างคุณทากามิเนะแจมครับ นี่แหละที่ผมจะรอดูเลยระดับปานกลางนะ เห็นในพวกรีวิวมังงะเรื่องนี้บอกว่าเนื้อเรื่องก็ไม่มีอะไรมากนอกจากการถอด
มัตตาคุไซคินอนิเมะแนวไขปริศนาบวกตลก comedy สุดกาวอีกเรื่องหนึ่งที่ดัดแปลงมาจากมังงะในชื่อเรื่องเดียวกันผลิตอนิเมะโดย ไม่รู้ว่าเหมือนจะยังไม่เผยชื่อสตูดิโอแต่กำหนดการฉายมาในปี สองพันยี่สิบห้า นี้แน่
เป็นแนวคู่นักสืบคุณลุงกับสาวม.ปลายที่ผมยังไม่ค่อยรู้เรื่องข้อมูลมากเท่าไหร่เพราะยังไม่เคยติดตามมังงะเลยแต่เห็นบางคนเขาบอกว่าไอ้เรื่องนี้มันกาวกว่าน้องกวางนกกระตังอีกโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอแต่ดูจากตัวอย่างอนิเมะแล้วก็การันตีได้เลยว่าฮาระเบิดเถิดเทิงแน่นอนแถมนางเอกเรื่องนี้ไม่รู้ใช่นางเอกหรือเปล่าก็น่ารักดีด้วยน่ารักหรอวะ
ปิ๊งรักรุ่นพี่สายดุอนิเมะแนวโรแมนติกคอมเมดี้ในวัยทำงานอีกเรื่องหนึ่งนอกจากบริษัทนี้มีรักดัดแปลงจากมังงะในชื่อเรื่องเดียวกันผลิตอนิเมะโดยสตูดิโอเอลกำหนดการฉายภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ก็เคยผ่านตามมังงะเรื่องนี้มาแล้วนะแต่จำไม่ได้แล้วว่าเคยอ่านด้วยไหม
จำได้แค่ว่าปกตินางเอกรุ่นพี่สายดุนี่
มัดผมไว้ตลอดนี่นาแต่ทำไมในตัวอย่างอนิเมะปล่อยผมตลอดทั้ง trailer ไม่มีซีนมัดผมบ้างเลยทำเอาเกือบจำไม่ได้เลยว่าเป็นเรื่องเดียวกัน
เล่นปล่อยผมสนุกว่าเป็นยายลิงเทพในคิริขนาดนี้แต่ไม่ว่าจะมาในลุคไหนก็น่ารักดีนะครับรุ่นพี่
กาจิอาคุตะอนิเมะโชเน็นที่ดัดแปลงมาจากมังงะชื่อเรื่องเดียวกันผลิตอนิเมะโดยสตูดิโอโบสเริ่มฉายภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้
เป็นเรื่องเกี่ยวกับตะลุยในโลกกอขยะอะไรสักอย่างนี่แหละ
ก็เคยดูรีวิวมังงะผ่านตามาอยู่แต่ก็น่าสนใจไม่ใช่น้อยยิ่งตัวอนิเมะทำโดยสตูดิโอโบนส์ที่ทำมาฮีโร่และก็แขนกลอีกด้วยนูเบนมืออสูรล่าปีศาจฉบับรีเมคอนิเมะแนวล่าปีศาจจากมังงะเรื่องดังที่กลับมาทำในรูปแบบใหม่โดยสตูดิโอไค
แล้วใครครับ
ก็เตรียมฉายภายในปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยเช่นกัน
เป็นอีกเรื่องที่
ผมยังไม่เคยดูแม้เวอร์ชั่นเก่าแบบจริงๆจังๆสักทีเลยเลยไม่ค่อยรู้อะไรมากว่าเนื้อเรื่องไปมายังไงและไม่มีแผนด้วยว่าจะดูเวอร์ชันรีเมคนี้ด้วยหรือเปล่าและเรื่องสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด One Punch Man ซีซั่นสามอนิเมะโชเน็นแนวฮีโร่พิทักษ์โลกมีการนิดๆแต่แอคชั่นดุเดือดดัดแปลงจากมังงะชื่อเรื่องเดียวกันผลิตอนิเมะโดย เจ ซี Staff ที่ทำซีซั่นที่สองเช่นเดิม
เตรียมฉายภายในปี สองพันยี่สิบห้า เพิ่งดูซีซั่นสองจบไปหมาดๆรู้สึกค้างคาเหลือเกิน หวังว่าในซีซั่นสามนี้จะทำเนื้อเรื่องให้กระชับขึ้นนะ เพราะซีซั่นสองแม้สำหรับผมก็ถือว่างานภาพก็ไม่ได้แย่ อย่างที่ใครว่าเท่าไหร่ แต่ก็รู้สึกว่าเนื้อเรื่องแม่งตัดฉับไวไปเหลือเกิน และก็มารอดูกันว่ากาโร่ผู้เบียวสัตว์ประหลาด ที่เดี๋ยวเทพเดี๋ยวกระสอบทรายในซีซั่นที่แล้ว ซึ่งตอนนี้ก็ได้เป็นสัตว์ประหลาดสมใจอยากละ
จะมีฝีมือมากพอให้เป็นคู่มือให้กับไซตามะพระเอกของเรื่องมากขนาดไหน
เห็นว่าภาคกาโร่ภาคนี้แม่งอย่างมันอย่างเดือดอย่างเวอร์เหลือเกิน
และก็อีกหลายเรื่องมากมายเลย เช่น Doctor Stone ซีซั่นสี่ Fire Force ซีซั่นสาม และ My Hero Final Season ที่ทั้งสามเรื่องนี้เตรียมจะเข้าบทสรุปสุดท้ายแล้ว
แต่ตูขอดูซีซั่นก่อนหน้าให้จบก่อนนะจ๊ะ
และนี่ก็คือเหล่าอนิเมะที่น่าสนใจภายในปี สอง
พันยี่สิบห้า นี้ มีแต่เรื่องที่หลายคนสนใจและบางเรื่องผมสนใจเป็นพิเศษทั้งนั้นเลย แล้วมีเรื่องไหนที่คุณสนใจเป็นพิเศษอยู่บ้างเชิญมาคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ จะพูดถึงเรื่องอื่นนอกเหนือจากคลิปนี้ก็ได้นะ ก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้ดีกว่า ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์และข่าวสารเกี่ยวกับวงการการ์ตูนกันด้วยนะครับ ขอตัวลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย see you again.